ในยุคสมัยดวงดาว เป็นเหมือนพรสวรรค์ของมนุษย์ และเชื่อกันว่า มีต้นกำเนิดมาจากพลังเทพ พวกเขาจึงพยายามที่จะค้นหาตำนานที่ได้ถูกลืมเลือน เพื่อปลุกยีนพิเศษ แต่สำหรับหลินเฟิงผู้ที่มาจากอดีตแล้ว มันคงเป็นเรื่องง่ายๆ เพราะเขาจดจำเรื่องราวตำนานเหล่านั้นได้เกือบทั้งหมด ทุกตำนานคือเส้นทางสู่การเป็นเทพ เมื่อมนุษย์เข้าสู่ยุคดวงดาว การบ่มเพาะโบราณได้ส่องประกายสู่ชีวิตใหม่ ยีนดำรงอยู่ในตัวคุณ ประโยคเดียวที่แสดงถึงความหมายที่แท้จริงของการบ่มเพาะ ตำนานไม่ใช่เรื่องในจินตนาการ มันมียีนในตำนานอยู่จริง ยีนของหาวยี่ช่วยให้ยิงลูกศรได้ไกลหลายร้อยกิโล ลูกศรเพียงนัดเดียวสามารถทำลายโดมแห่งสวรรค์ ยีนกัวฟู่ช่วยให้คุณวิ่งได้เร็ว ไล่ตามดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ส่วนยีนของมังกรเทวะ ช่วยให้พุ่งทะยานเหนือหมู่เมฆแหวกว่ายรอบห้วงอวกาศ